บนต้นเหลืออีกเพียบเลยครับ นี่แหละครับ ที่ FarmerBoy จะพามาวันนี้ พามาเก็บอะโวคาโดนี่แหละครับ นี่โอ้ลูกนี้ใหญ่ครับ อ่ะ เด็ดเอาเด็ดเอาเลยครับ แป๊บเดียวครับ สอยง่ายมาก หนักนะครับ อย่างนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เพราะว่ามันดิบอยู่เดี๋ยวพอมันสุกแล้วเนื้อมันก็จะ อ่าเบาขึ้นนะ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้ว เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy มาอยู่ที่เฉลิมพงษ์ฟาร์มครับ มาอ่าเดี๋ยว โทษทีนะครับ ยุงเยอะ เดี๋ยววิดีโอนี้พามาเก็บอะโวคาโดครับอะโวคาโดสดๆจากสวน เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ นี่เป็นต้นอะโวคาโดที่เฉลิมพงษ์ฟาร์มครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกครับ ไม่ถึงสิบต้น แต่ต้นอื่นๆก็ยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะครับ เพราะว่ายังเล็กอยู่ ต้นนี้ให้ก่อนแล้วครับ ประมาณสี่ปี อันนี้คือเป็นต้นเพาะเม็ดนะครับ ไม่ได้มาทาบกิ่งไม่ได้ตอนอะไรทั้งสิ้น แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพันธุ์อะไร เพราะว่าปลูกด้วยเมล็ดครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย ต้นใหญ่ไหมครับ นี่ พามาดูหลายรอบแล้วล่ะครับ ต้นนี้ ไหนลูกของเขา นี่เลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ เต็มก็ใหญ่ประมาณกำปั้นผู้ชายอะครับ ก็ไซส์มาตรฐานวิดีโอนี้ค่อนข้างจะยุกยิกยุกยิกหน่อยนะครับ ยุงเยอะมาก นู่นบนต้นเหลืออีกเพียบเลยครับ นี่แหละครับ ที่ FarmerBoy จะพามาวันนี้ พามาเก็บอะโวคาโดนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเก็บไปบ่มสักหน่อย ก็เอาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ยุงเยอะครับ โอ้อ่ะเก็บแล้วครับ เริ่มเก็บแล้ว ต้นสูงไอ้ลูกสูงๆก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะว่าเอาไปเยอะก็ไม่ดีครับ นี่โอ้ลูกนี้ใหญ่ครับ อ่ะเด็ดเอาเด็ดเอาเลยครับ อุปกรณ์ FarmerBoy ก็พร้อมครับ นี่กี่ลูกแล้วเนี่ย หลายลูกแล้ว น้ำหนักไม่ใช่เล่นๆนะครับไออะโวคาโดเนี่ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ปัญหาคือนู่น อยู่สูงแล้ว เอาไม่ถึง ต้องหาตัวช่วยแล้วครับ นี่ เอาไงดี ไม่ถึงก็คงต้องสอยแล้วครับ คือขึ้นต้นมันก็ไม่ work อะครับ มันเดี๋ยว กิ่งจะหักจะฉีกเอา สอยเอาดีกว่า สอยเอาก็ลำบากครับ มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะครับ โอ้โห คงต้องฟาดแล้วครับ อ่ะฟาดก็ฟาดครับ ต้นของตัวเอง โอ้โห ช้ำหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ย ท่าทางจะไม่ work ครับ ขออนุญาตตั้งกล้องเลยแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ตั้งกล้องแล้วก็คือจบแล้วครับ ไม่น่าจะได้กินแล้วครับวันนี้ อ่า พอจะมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวขอตัวไปสอยอะโวคาโดก่อนนะครับ ว้าว ได้มาแล้วครับ มาดูกันเลย นี่ โอ้ลูกละเกือบโลเหมือนกันนะครับหนัก เพราะตอนนี้มันยังไม่สุกครับมันก็เลยหนัก แป๊บเดียวครับ สอยง่ายมาก หนักนะครับอย่างนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับเพราะว่ามันดิบอยู่เดี๋ยวพอมันสุกแล้วเนื้อมันก็จะ เบาขึ้นนะ ตอนนี้เนื้อมันยังแน่นอยู่ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ FarmerBoy ก็จะเอาไปบ่มไว้ก่อน เพื่อให้มันสุก เดี๋ยว หลังจากนี้ตอนมา นำมากินนำมารับประทานเดี๋ยว FarmerBoy รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็ นี่ สอยมาเรียบร้อยแล้ว เหลือบนต้นอีกเยอะเลยครับ อันนี้เอาไปแค่พอกินก่อนอีกหลายต้นอยู่ครับแต่ยังไม่เป็นลูก หมดทุกต้นที นู่นทั้งสวน หญ้าก็ยังรกอยู่ครับ เดี๋ยววิดีโอหน้า FarmerBoy พาไปดูอะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ